ค่ะสำหรับข้อที่ หนึ่ง เอ ก็คือการเสนอกลไกของปฏิกิริยาประกอบด้วย สอง ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือเกิดช้า ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเกิดเร็ว ข้อที่ หนึ่ง นะคะ จงหาปฏิกิริยารวมของปฏิกิริยาค่ะ ปฏิกิริยารวมก็คือ เอ็น สอง โอ ห้า จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ เอ็น โอ ทู บวก เอ็น โอ สาม โดยมีค่าคงที่ลำดับที่ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ สอง ก็คือ เอ็น โอ ทู บวก เอ็น โอ สาม เป็นสารตั้งต้นจะได้ผลิตภัณฑ์คือ เอ็น โอ ทู บวก เอ็น โอ บวก โอ ทู จะเป็นค่าคงที่ลำดับที่ สอง จากนั้นให้เราเอาสารตั้งต้นมาบวกกันทั้งหมดก็คือจะได้ เอ็น สอง โอ ห้า บวก เอ็น โอ ทู บวก เอ็น โอ สาม เราจะได้ผลิตภัณฑ์ก็คือนำผลิตภัณฑ์มาบวกกันทั้งหมด เราจะได้ เอ็น โอ ทู บวก เอ็น โอ ทู บวก เอ็น โอ สาม บวก เอ็น โอ แล้วก็ โอ ทู นะคะ จากนั้นเราจะหาปฏิกิริยารวมโดยการตัดตัวที่เหมือนกันก็คือ เอ็น โอ ทู ตัด เอ็น โอ ทู แล้วก็ เอ็น โอ สาม ตัด เอ็น โอ สาม นะคะ จากนั้นเราจะเหลือแค่ เอ็น ทู โอ ห้า ก็คือไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์ คือสารตั้งต้น แล้วผลิตภัณฑ์คือ เอ็น โอ ทู บวก เอ็น โอ บวก โอ ทู นะคะ จากนั้นเราจะหาสารมัธยันต์ของปฏิกิริยา ก็คือจะหาได้จากผลิตภัณฑ์นั้นจะกลายเป็นสารตั้งต้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งไม่เสถียรนั่นเองค่ะ สารมัธยันต์ของปฏิกิริยาของเราก็คือ เอ็น โอ ทู แล้วก็ เอ็น โอ สาม นั่นเองค่ะ
ข้อ หนึ่ง เอ นะคะ คอควายให้หา molecularity ของปฏิกิริยาแต่ละขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือ เอ็น สอง โอ ห้า ได้ผลิตภัณฑ์คือ เอ็น โอ สอง บวก เอ็น โอ สาม ขั้นตอนที่ สอง คือ เอ็น โอ สอง บวก เอ็น โอ สาม ผลิตภัณฑ์คือ เอ็น โอ สอง บวก เอ็น โอ บวกกับ โอ สอง ค่ะ molecularity นะคะ หาจากจำนวนโมเลกุลด้านหน้าของสารตั้งต้นค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะจำนวนโมเลกุลของสารตั้งต้นคือ หนึ่ง เราก็จะตอบ หนึ่ง นะคะ ขั้นตอนที่ สอง molecularity คือ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง นะคะ ก็จะตอบ สอง ค่ะ ส่วนงองูนะคะ ให้หากฎอัตราของปฏิกิริยา จะพิจารณาจากขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ เนื่องจากขั้นตอนนี้เกิดขึ้นช้าก็จะเป็นขั้นกำหนดอัตราค่ะ เราก็จะได้กฎอัตราคือ R เท่ากับ เค หนึ่ง นะคะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็คูณด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคือ เอ็น สอง โอ ห้า นะคะ แล้วก็จะสรุปได้ว่ากลไกที่เสนอมามีความเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่ากฎอัตราที่ได้จากขั้นตอนกำหนดอัตรานะคะ มีความสอดคล้องกับกฎอัตราที่ได้จากการทดลองค่ะ
ค่ะ ข้อ หนึ่ง บี นะคะ มีการเสนอกลไกของปฏิกิริยาประกอบด้วย สอง ขั้นตอนดังนี้ค่ะ สอง เอ ทำปฏิกิริยา ได้ผลิตภัณฑ์คือ X เป็นปฏิกิริยาที่สามารถผันกลับได้นะคะ ปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือ เค หนึ่ง ส่วนปฏิกิริยาย้อนกลับคือ เค ลบหนึ่ง นะคะ เป็นปฏิกิริยาที่เกิดเร็วนะคะ ส่วนปฏิกิริยาขั้นตอนที่สอง คือ X กับ C ทำปฏิกิริยากันได้ผลิตภัณฑ์คือ สอง วาย แล้วก็ Z นะคะ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็คือ เค สอง เป็นปฏิกิริยาที่เกิดช้านะคะ กฎอัตราจากการทดลองนะคะ จะได้เรทเท่ากับค่าคงที่อัตราคูณด้วยความเข้มข้นของ A ยกกำลังสอง คูณด้วยความเข้มข้นของ C นะคะ กอไก่นะคะ หาปฏิกิริยารวมของปฏิกิริยานะคะ ซึ่งการหาปฏิกิริยารวมนะคะ ก็คือเอาปฏิกิริยาทั้งสองขั้นนะคะ ก็คือปฏิกิริยาขั้นที่หนึ่งและปฏิกิริยาขั้นที่สองนะคะ มารวมกัน ก็จะได้เป็น สอง เอ บวก X บวกด้วย C ส่วนด้านผลิตภัณฑ์นะคะ จะได้ X บวก สอง วาย บวก Z นะคะ แล้วเราก็จะทำการตัดตัวที่ซ้ำกันออกนะคะ ก็คือ X ปฏิกิริยารวมสุดท้ายที่ได้นะคะ จะได้เป็น สอง เอ บวก C ทำปฏิกิริยากันได้ สอง วาย บวก Z นะคะ ส่วนข้อขอไข่นะคะ สารมัธยัน สารมัธยันคือ X นะคะ เนื่องจาก X เป็นสารที่ไม่เสถียรนะคะ เกิดขึ้นและทำปฏิกิริยาต่อในทันทีค่ะ
ข้อ หนึ่ง บี นะคะ คอควาย โมเลกุลาริตี้ของปฏิกิริยาแต่ละขั้นตอน ซึ่งหาได้โดยดูจากปฏิกิริยาย่อยและจำนวนโมเลกุลของสารตั้งต้นของปฏิกิริยาย่อย ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราดูสารตั้งต้นก็คือ สอง เอ มีจำนวนโมเลกุลก็คือ สอง เราก็จะได้โมเลกุลาริตี้เท่ากับ สอง ขั้นตอนที่สองนะคะ ดูจากสารตั้งต้นของขั้นตอนที่สองก็คือ x บวก c x มีจำนวนโมเลกุลก็คือ หนึ่ง c มีจำนวนโมเลกุลก็คือ หนึ่ง เรานำจำนวนโมเลกุลของ x และ c มาบวกกันก็จะได้โมเลกุลาริตี้เท่ากับ สอง งองูนะคะ กฎอัตราพิจารณาจากขั้นตอนที่สอง ซึ่งเป็นขั้นกำหนดอัตรา เนื่องจากปฏิกิริยาเกิดช้า เราก็จะได้ว่า R เท่ากับ เค สอง ความเข้มข้นของ x คูณความเข้มข้นของ C
ค่ะ หาความเข้มข้นของสารมัธยัสถ์นะคะ จากสมมติฐานสภาวะสมดุลค่ะ เราจะพิจารณาจากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เนื่องจากเป็นสมการที่ผันกลับได้ค่ะ ก็คือมีสภาวะที่สมดุลค่ะ จากสมการนะคะ ปฏิกิริยาที่ไปข้างหน้าเราจะแทนด้วย เค หนึ่ง และปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ เราจะแทนด้วย เค ลบหนึ่ง อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับค่ะ เค หนึ่ง ความเข้มข้นของ A ยกกำลังสองเท่ากับ เค ลบหนึ่ง ความเข้มข้นของ X ค่ะ ย้ายข้างหาความเข้มข้นของ X นะคะ ก็จะได้ ความเข้มข้นของ x เท่ากับ เค หนึ่ง ส่วนด้วย k ลบหนึ่ง คูณด้วยความเข้มข้นของ a ยกกำลังสองค่ะ แทนค่าแทนค่าความเข้มข้นของ x นะคะ ในกฎอัตราจากขั้นกำหนดอัตราค่ะ ก็จะได้ r เท่ากับ เค สอง คูณด้วย เค หนึ่ง ส่วนด้วย k ลบหนึ่ง คูณด้วยความเข้มข้นของ a ยกกำลังสอง คูณด้วยความเข้มข้นของ c ค่ะ กฎอัตรานะคะก็จะได้ r เท่ากับ k คูณด้วยความเข้มข้นของ a ยกกำลังสอง คูณด้วยความเข้มข้นของ c ค่ะ สรุปได้ว่านะคะ กลไกที่เสนอมานะคะ มีความเป็นเป็นไปได้ค่ะ เนื่องจากกฎอัตราที่ได้จากทฤษฎีนะคะ มีความสอดคล้องกับกฎอัตราที่ได้จากการทดลองค่ะ